ยี่สิบเอ็ดมิถุนาที่ผมลาครั้งก่อนแต่ที่บวชแน่นอนบวชกันตอนปีนี้ เพราะว่าแฟนแฟนบอกลาแทนให้ทีไว้พ้นหวังดีลาให้ทั่วแดนไม่ว่าใครใครลาย ทุกคนร่วมกันกุศล ก็ดีเหลือแสนถึงวัน กำหนดไว้พ้นลาแทนบอกไปทั่วแดนทั่วถิ่นเมืองไทยแทนคุณ บิดาแทนข้าน้ำนม ทุกคน นิยมผลบุญยิ่งใหญ่ ตัวดีมีจนทุกคนตัดใจ ไม่ว่าผู้ใด
นี่ทีมงานป๋าจอนมางานบวชนะครับเด้อ ครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนอกนะครับ วันนี้มางานบวชบ่ครับ มางานบวชบ่ อ่าขอให้ได้สาบุญได้หลายเด้อครับสาธุสาธุครับ สวัสดีครับ ครับพี่น้อง แมงปอน น้องชาวโคกปรือนะครับ ครับนี่คนสวยสวัสดีป๋าสวัสดีครับนี่คนสวยครับ สวยๆนะครับ นี่ขบวนแห่นาคกำลังรอบรอบแรกนะครับเนี่ยเป็นรอบที่หนึ่ง อยู่ที่วัดบึงกระจับตำบลบึงกระจับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับอากาศร้อนร้อนครับ มานะครับมาทำบุญด้วยกันกับ ทีมงานป๋าจอนนะครับได้บุญได้กุศลอนุโมทนาสาธุครับนี่ครับคนสวยแห่งบ้านโคกปือนะครับ คนสวย บอกเจอเรื่อยบางไงเด้อ
มีงานที่เกิดที่ขันในภาษาฉันจะขึ้นน้ำมูน้ำมันกับมึงกับปักกับเป็นใจกับรถลงให้คุณพนุตรงนี้ความลงไป
สวยครับ
โอ้ จะคงมาแม่สักวันน้อง ถึงเราเถื่อนก็ที่เขา ไอ้แกเกี่ยวลังจากภาษา เป็นแค่คนที่เราซื้อว่าเอียก็บอกคือเป็นสิ่งใจเราเนาน้องคนอย่างมาเธอสื่อไว้ขอได้จะไปเยี่ยมแต่ประเทศบ้านตาตื่นน้องคนโตโตบอกว่าเจอเปิดสิ่งนั่นคือการเหตุใจอนาคตจะมองได้เยี่ยมไปพอเหตุการณ์ในทุก
ครับ ครับ เอฟ ซี ป๋าจอนนะครับ หลานชายเพิ่นบวชนะครับ ก็ตอนหลัง ครับ เอฟ ซี ป๋าจอนนะครับ ตอนนี้ นาคกำลัง กราบไหว้พร้อมที่จะขึ้นพระอุโบสถนะครับนี่บรรดาแขกเลยผู้มีเกียรติซึ่งมาร่วมในงานวันนี้ มาจากโคกปือนะครับเนาะ เนี่ยพี่น้องชาวโคกปือ แต่มาบวชที่พระอุโบสถ วัดบึงกระจับนะครับเนาะนับรอยนิดนะครับนาคก็จะเข้าโบสถ์นะครับเนาะครับตอนนี้นาคกำลังจะขึ้นพระอุโบสถ ครับเอาแต่งประตูโบสถ์เรียบร้อยนะครับ พี่น้องนะครับเนาะ สนุกสนานนะครับ งานนี้เป็นงานบุญงานกุศลอนุโมทนาสาธุนะครับ ทีมงานขายของก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะไว้เจอกัน โอกาสหน้านะครับเนาะขออนุโมทนา บุญไปด้วยพ่อนาคแม่นาคขอให้ได้บุญเยอะๆนะครับเนาะ สาธุสาธุครับ